หุ้นไทยพุ่งสวนโลกหลังกองทุนวายุภักษ์เปิดจอง เอ ดี พี เผยตำแหน่งงานสหรัฐเปิดใหม่น้อยที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ หก กันยายน พบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทย ก็มาอัปเดตข่าวประจำวันเช่นเคยครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นคืนที่ทั่วโลกเขาเงียบๆกันนะฮะ ก็มีตัวของตลาดหุ้นไทยครับ ก็เอ่อบอกว่าต้องบอกว่าหล่อที่สุดในโลกนะ ก็คือพุ่งสวนทางกับทุกคนเลยฮะ ก็พุ่งขึ้นมาค่อนข้างจะแรงนะฮะ โดยที่ของเราก็เป็นตัวของปัจจัยเฉพาะตัวแหละนะครับ เรื่องของการเปิดนะฮะ ตัวของกองทุนวายุภักษ์นะครับ ที่จะเข้ามาซื้อนะฮะ ตัวของ <coughs> หุ้นในตลาดก็เปิดให้นักลงทุนเข้าไปจับจอง แล้วก็ก็จะมาเน้นนะฮะ ลงทุนในในในตัวตลาดหุ้นไทยนะครับ <coughs> ทีนี้ ก็ไปดูตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับ ทั่วโลกก็ค่อนข้างจะนิ่งๆครับ ผมก็รอไปที่ตัวของ ข้อมูลนะฮะ ในส่วนของตลาดแรงงานที่จะประกาศออกมาในวันศุกร์นะ ก็จะเป็นตัวของเอ่อ เอ่อ non farm payroll นะครับ ผมก็น่าจะเป็น เอ่อ จริงๆตัวเลขแรงงานมีเยอะมากครับในฝั่งของสหรัฐ แล้วก็จริงๆก็ไล่เขาก็หลายๆตัวก็ประกาศไปแล้วครับ อย่างที่นัดอัปเดตให้ฟังในรายการ You Need to Know ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีหลายๆตัวเลขครับออกมามันก็ไปทางเดียวกันหมดแล้วล่ะฮะว่าเป็นทางชะลอตัวนะครับ แต่ประเด็นก็คือนักลงทุนก็บอกว่าเอ่อขออยากให้ตัวสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นตัวที่นักลงทุนชอบติดตามมากนะฮะ นักเศรษฐศาสตร์นักวิเคราะห์ชอบติดตามเยอะก็คือตัว Non Farm Payroll เนี่ย ขอตัวสุดท้ายแล้วกันให้มันชัวร์ๆหน่อยว่ามันอ้อมันลงแล้วนะครับ ผมก็ก็ก็เป็นภาพที่นักลงทุนรอกันนะครับ ก็สำหรับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับ เมื่อคืนนี้ก็ลบไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดาวโจนส์ลบไป ศูนย์จุดห้า นะครับ NASDAQ บวกขึ้นมาได้ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของยุโรปก็ทรงๆเช่นเดียวกันครับ สหกร้อย เอ่อ ของยุโรปติดลบไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซี ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสลบไป ศูนย์จุดเก้า นะฮะ ดัคของเยอรมันก็ แฟลต นะครับ ฝั่งของเอเชียเราก็นิ่งๆเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีตัวของเฉพาะตัวอยู่สองประเทศนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ เอ่อ ญี่ปุ่นนะฮะ ก็ญี่ปุ่นก็ติดลบต่อเนื่องครับ หลังจากที่ก็อย่างที่เราเคยคุยกันไปในรายการวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ว่าตัวของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยครับ ที่ทาง บี โอ เจ เขาก็ออกมาส่งสัญญาณชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆครับ ว่าเขาเตรียมพร้อมที่จะขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะนะฮะ แล้วก็มันไปประจวบเหมาะกับช่วงที่สัปดาห์ <coughs> เฟดเนี่ยใกล้จะลดดอกเบี้ยเยอะๆด้วยนะครับ ที่ตลาดเก็งกันในช่วงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็สองเด้งครับ ตัวเขาเองขึ้นดอกเบี้ยนะฮะ ก็กดดันอาจจะเศรษฐกิจในในประเทศนะครับ แล้วก็ไปเจอเฟดลดดอกเบี้ยนะฮะ <coughs> ทำให้ตัวของค่าเงินเนี่ยมันมันแข็งมากขึ้น ก็ไปกระทบตัวของหุ้นในฝั่งส่งออกนะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่บวกขึ้นมาได้แรงก็คือเซ็ตบ้านเรานะครับผมก็บวกขึ้นมา สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะในขณะที่ตลาดที่เหลือก็ค่อนข้างจะนิ่งๆนะฮะรอดูตลาดโลกกันนะครับ ซี ไอ สามร้อยครับของจีนก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งเนี่ยแฟลตนะครับเซ็นเซ็กอินเดียลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เจ จี ไอ ของอินโดครับก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวียดนามลบไป ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทองคำครับผมก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ ดับเบิลยู ที ไอ น้ำมันดิบเนี่ยนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆเมื่อวานนี้มีการประชุม โอเปก ด้วยนะนะครับแล้วก็ โอเปก เนี่ยเขาประกาศว่าเขาจะเลื่อนนะฮะการ เพิ่มกำลังการผลิตออกไปด้วยนะคือตามแผนเดิมเนี่ยคือ โอเปก เขาลดกำลังผลิตมาสักพักแล้วใช่ไหมฮะเขาก็ expect ว่าตัวของราคาน้ำมันจะขึ้นปรากฏว่ามันไม่ขึ้นครับเพราะว่าเศรษฐกิจโลกมันชะลอตัวลงความต้องการน้ำมันมันลดน้อยลงราคาน้ำมันมันก็ร่วงนะฮะก็เขาก็เลยเมื่อวานนี้ประชุมกันแล้ว โอเปก ก็บอกงั้นที่บอกว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยไม่เพิ่มแล้วนะเพราะว่าราคาน้ำมันมันมันไม่ดีนะฮะก็นี่ตอนนี้ราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่หกสิบเก้าดอลลาร์ต่อบาร์เรลมันก็เท่ากับต่อต้นปีเลยนะฮะไม่ไปไหนที่พุ่งขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาแล้วนั้นโอเปกก็บอกงั้นก็ไม่ขึ้นแล้วไม่เพิ่มแล้วกำลังการผลิตนะฮะตามแผนที่ต้องเพิ่มอีกแสนแปดนะครับผมก็เลื่อนออกไปจริงเป็นข่าวดีด้วยซ้ำแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับเนื่องจากอันนี้ฝั่ง supply เนาะโอเปกในฝั่ง supply supply มันเขาบอกเขาไม่เพิ่มแล้วไม่เพิ่ม supply นะให้ราคาเนี่ยมันจะได้ขึ้นแต่กลายว่าตอนนี้ที่โดนหนักๆคือฝั่ง demand ครับความต้องการน้ำมันทั่วโลกมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะก็การบริโภคมันก็วิ่งไปตาม ตัวของเศรษฐกิจนะครับก็เป็นภาพที่ราคาน้ำมันก็นิ่งๆครับในคืนที่ผ่านมาส่วนตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสองปีสิบปีครับหลังจากที่ผันผวนหนักในช่วงสองวันที่ผ่านมาก็เมื่อคืนนี้ก็นิ่งๆแล้วฮะพันธบัตรสองปีก็อยู่ที่เดิมครับ สามจุดเจ็ดห้า พันธบัตรสิบปีก็อยู่ที่ สามจุดเจ็ดสาม นะครับก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าไปดูตัวของตัวเลขแรงงานครับผมเมื่อเมื่อวานเอ่อเมื่อคืนนี้เนี่ยจะมีตัวเลขแรงงานที่ในฝั่งของสหรัฐประกาศออกมานะฮะก็มีตั้งแต่ตัวของ เอ ดี พี Non Farm นะครับที่เป็นตำแหน่ง งานของอีกเจ้าหนึ่งนะฮะชื่อคล้ายๆกันนะตัวที่นักวิเคราะห์ในเศรษฐศาสตร์ชอบดูเนี่ยเขาชื่อ Non Farm Payroll นะฮะผมก็เป็นดัชนีที่วัดว่าตำแหน่งงานเปิดใหม่ที่ non farm คือไม่ใช่ภาคการเกษตรเนี่ยนะฮะมันมากขึ้นเท่าไหร่น้อยลงเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นตัวเลขตำแหน่งงานเหมือนกันครับก็จะชื่อว่าตรง เอ ดี พี non farm มาจากคนละสถาบันกันแล้วก็ ปกติในอดีตนักเศรษฐศาสตร์นักลงทุนเนี่ยจะไปเชื่อตัวของ non farm มากกว่านะฮะ ตัวไอ้ตัวเนี้ยเราเรียกเราจะเรียกกันว่า เอ ดี พี นะฮะ เอ ดี พี ตัวเนี้ยก็ใช้ดูเป็นแถวสองนะครับก็แถวสองที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้นะฮะก็ออกมาแย่เช่นเดียวกันนะฮะตลาดคาดไว้ว่า เอ ดี พี น่าจะมาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ออกมาจริงแค่ เก้า เก้าหมื่น นะฮะก็หายไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับมันก็แปลว่าตลาดแรงงานชะลอตัวนะครับมันก็เป็นอย่างที่นัดเล่าให้ฟังไปครับว่าจริงๆตัวเลขแรงงานมันออกมาเยอะมากเลยฮะและทุกอันเนี่ยมันก็ชะลอหมดแล้วนะครับเพียงแต่คนรอตัวที่เด็ดที่สุดนั่นเองนะก็ดูตัว non farm payroll ที่ประกาศออกมา ในคืนวันนี้นะครับ ก็ที่เหลือครับมีตัวของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครับผมก็นิ่งๆทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่คนเดิมนะคนที่ขออยู่เดิมก็ยังขอต่อนะฮะก็มีล้านแปดคนแล้วนะนะในฝั่งของสหรัฐที่ที่ตกงานแล้วก็ขอสวัสดิการการว่างงานแล้วยังหางานใหม่ไม่ได้นะครับก็ตัว initial หรือว่าคนใหม่นะฮะที่ตกงานเพิ่มนะครับก็ยังทรงๆอยู่ที่แสน สองแสนสองนะครับผมก็ ก็ยังไม่ได้ลดลงนะฮะก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ใช้ดูได้เหมือนกันว่าตลาดแรงงานเนี่ยมันก็ชะลอตัวนะครับ มีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ครับ ภาคการบริการของฝั่งสหรัฐจากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม ประกาศออกมาฮะก็ออกมาที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า จุดจากที่ตลาดคาดไว้ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม นะฮะก็นิ่งๆครับเยอะกว่าที่คาดนิดเดียวนะก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรนะฮะสุดท้ายก็จะเป็นตัวของญี่ปุ่นครับมีการประกาศตัวของ การใช้จ่ายภาคครัวเรือนออกมาปรากฏว่าก็ติดลบสนั่นอีกแล้วนะฮะก็ลบไปเอ่อ เอ่อ ลบไป หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าก็บวกขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทั้งที่ตลาดคาดไว้ หนึ่งจุดสอง นะก็ under นะฮะจากที่คาดการณ์ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะตัวญี่ปุ่นก็คงไม่มีอะไรฮะช่วงนี้ก็เลี่ยงๆไปก่อนนะฮะไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับก็มาดูข่าว เด่นประจำวันกันนะครับอันแรกก็จะเป็นของไทยเราครับผมก็น่าสนใจเช่นเดียวกันก็หล่อที่สุดในในโลกเลยฮะก็บวกขึ้นไปนะทั้งที่คนอื่นเขาเขาแฟลตแฟลตกันนะครับหลักๆก็มาจากการตัวของกองทุนวายุภักษ์นะครับก็ทางกระทรวงการคลังก็ประกาศแล้วนะครับว่าจะนะฮะ ออกแล้วนะนะฮะเดี๋ยว จะนะฮะเปิดให้นะครับรายย่อยจองเนี่ยวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กันยายนนะฮะแล้วก็นักทุนสถาบันก็ตามมาครับวันที่ สิบแปดถึง ยี่สิบ กันยายนนะฮะก็โอ้อีกไม่นานนี้แล้วนะนะครับก็เป็นสัปดาห์ อีกอีกสองสัปดาห์นะครับเป็นวันจันทร์หน้าๆนะฮะที่จะเปิดให้จองแล้วนะฮะแต่ในสื่อที่ชวนยังไม่ออกนะกระทรวงการคลังแกก็บอกว่าขอติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ออกมาให้นะสำหรับตัวของหนังสือชี้ชวนนะครับผมประเด็นก็คือเขาให้ให้วันมาแบบนี้แล้วนะฮะแล้วก็ให้วงเงินมาด้วยนะ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทมันเหมือน confirm ครับว่าออกแน่นะออกแน่นะจ๊ะนะฮะเหลือแค่หนังสือชี้ชวนนะฮะที่ที่ต้องออกมานะฮะก็คล้ายๆเหมือนเหมือนเหมือนของบลจ.เราเลยฮะคือแบบว่าหนังสือชี้ชวนปั่นกันไม่ทันนะออกมาออกแบบ ใกล้ๆนะตอนจะ ไอ พี โอ นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ ทางกระทรวงการคลังแจ้งว่านะครับ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทนะครับผมก็เป็นจำนวนที่เยอะเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีการ การันตีผลตอบแทนขั้นต่ำครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าปกติในอย่างของบลจ. Eastspring เราเองนะครับหรือว่าบลจ.ต่างๆเนี่ยน้อยมากนะครับที่จะมีกองทุนที่กล้าการันตีผลตอบแทนนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะมันโดนสองเรื่องครับหนึ่งก็คือการการันตีเนี่ยมันก็ โอเคคือถ้าทำได้มันก็ดีแหละแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยคำถามคือใครจะจ่ายใช่ไหมฮะเพราะว่าเอ่ออย่างตัวของบลจ.เราเองเนี่ยนะครับเอ่อกำไรบนบนบนบลจ.ปกติครับมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของกองทุนถูกไหมฮะสมมุติว่า ค่าธรรมเนียมค่าเข้า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวของค่ารายปีอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะลูกค้าลงเงินมาร้อยเนี่ยจะได้จะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็ระหว่างปีก็ได้ปีละแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่หุ้นเนี่ยครับมันบวกลบกันทีแบบบวกสิบลบสิบเนี่ยฮะกำไรที่ที่ที่บลจ.ทำได้ปกติมันไม่เพียงพออยู่แล้วฮะที่มันจะไป cover ถ้าสมมุติในกรณีที่เราไปการันตีนะครับแล้วมัน loss ขึ้นมานะครับมันต้องแบบว่า มีแบงค์แม่ช่วยการันตีให้อะไรแบบนี้ครับซึ่งส่วนใหญ่เขาไม่ออกกันครับนี่เป็นเหตุผลแรกเหตุผลที่สองก็คือรัฐบาลเองนี่แหละฮะไม่สนับสนุนนะฮะให้ให้บลจ.เราไปการันตีเยอะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ คือมันมันเป็นมันเป็นความเสี่ยงอะฮะเป็นความเสี่ยงให้กับตัวของลูกค้าว่าถ้าบลจ.ทำไม่ได้แล้วจงเจ๊งปิดขึ้นมาทำไงเพราะว่ามันเอ่อไปมันมันเป็น เอ่อความเสี่ยงที่อาจจะไม่ไม่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ที่จะออกมาให้กับลูกค้านะครับผมมันก็ มันก็เหมือนเราออกแบบว่าตัวหุ้นกู้ non rate อะไรแบบนี้นะฮะที่ไม่มี credit rating อ่ะความเสี่ยงมันสูงคือลูกค้าก็ต้องรู้แหละว่าต้องรับมันจะรับความเสี่ยงตรงนี้แต่ว่ามันก็ก็ก็ต้องของที่มันเสี่ยงมากๆอะไรพวกนี้มันก็จะจะเป็นภาพที่รัฐบาลหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานกำกับเขาคงไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้เป็น กองทุนวายุภักษ์เป็นหน่วยงานภาครัฐอยู่แล้วครับมันก็ดูแลได้ครับสามารถ cover ได้ถ้าเกิดในเคสที่มัน loss อะไรขึ้นมานะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันที่ที่เอ่อถ้าแบบนี้นะฮะผมเชื่อว่านะครับ นักลงทุนนะครับไทยที่รออยู่เนี่ยนะฮะก็น่าจะได้รับการตอบรับที่ดีครับเพราะมันมีการการันตีนะฮะตัวของผลตอบแทนขั้นต่ำนะฮะ ตามข่าวก็คือมีทั้งขั้นต่ำและผลตอบแทนขั้นสูงนะครับผมก็ ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยจะได้ตามจริงแต่ว่าไม่น้อยแบบขั้นต่ำแล้วก็ไม่เกินผลตอบแทนขั้นสูงก็จะมีมีมีกรอบให้นะครับซึ่งต้องไปดูรอดูสื่อชี้ชวนอีกทีครับที่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะประกาศออกมาเมื่อไหร่นะฮะมันก็คือเนื่องเหมือนจะหน้าๆแล้วเนาะสัปดาห์หน้าคงได้เห็นกันนะครับว่ามันกรอบมันเท่าไหร่นะครับผมแต่อย่างน้อยๆฮะมันพอมันการันตีว่าเดี๋ยวไม่ขาดทุนเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นที่สนใจของนักลงทุนแล้วก็ หนึ่งจุดแสนล้านบาทนะฮะก็น่าจะได้เยอะอยู่ครับเพราะตอนแรกสิ่งที่ของเราที่กังวลก็คือถ้าออกมาเป็นกองทุนทั่วไปเฉยๆเนี่ยแบบว่าไม่มีการันตีไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยนะมันก็กองทุนหุ้นไทยเต็มตลาดอยู่แล้วครับถ้าถ้าคนไทยอยากจะซื้อเนี่ยก็ซื้อไปนานแล้วครับไทย อี เอส อี เอส จี อะไรก็ออกมาหมดแล้ว ประหยัดภาษีก็แล้วก็ก็ก็เฉยๆอ่ะนะฮะก็ก็ยังดันหุ้นไทยไม่ค่อยขึ้นมันก็ต้องนี่แหละฮะในตัวการันตีนะครับเพราะพอมีการันตีปั๊บก็ น่าสนใจทีเดียวนะครับน่าจะช่วยดัน flow ได้นะครับก็สำหรับมอง Eastspring ของเราครับถ้าเกิดใครตามของบลจ.เราเนี่ยนะครับเราก็แนะนำครับว่าหุ้นไทยให้ให้เริ่มเก็บๆนะตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วแล้วฮะให้เริ่มหยอดๆได้แล้วถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้มั่นใจครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นการสู้กันครับระหว่าง flow นะฮะฝรั่งเข้าเพราะว่าเดี๋ยวสหรัฐเขาลดดอกเบี้ยนะเงินมันต้องไหลออกเข้าเอเชียเข้าเพราะ flow นะครับสองเข้าเพราะกองทุนวายุภักษ์นะครับอันนี้คือเป็นแรงที่มันเป็น flow เข้าคนโซนที่ออกฝาลบเนี่ยมันคือเศรษฐกิจครับเศรษฐกิจบ้านเราที่มันยังรอนะฮะนายกคนใหม่นะฮะนโยบายใหม่ตั้งครม.ได้แล้วนะฮะยินดีด้วยแล้วก็ ต้องมาดูว่านโยบายใหม่จะเป็นยังไงจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไหมมันไอ้ไอ้ภาพนี้มันยังต้องรออยู่นะในในฝั่งของตัวเศรษฐกิจมันก็สู้อยู่สองแรงนะเราก็อาจจะไม่ได้มั่นใจมากเหมือนแบบ อินเดีย healthcare ที่เราเชียร์มาครับแต่เราก็แนะนำว่าเก็บได้นะครับที่มันเป็นธีมแบบว่า laggard นะฮะเราก็ให้ไว้สามประเทศครับที่ที่เริ่มเริ่มเก็บนะฮะก็มีไทยเรานะมีจีนที่เป็น H-share ฮ่องกงนะจีน tech จีนพวกนี้นะครับแล้วก็ตัวของเอ่ออินโดนีเซียนะครับผมก็เดี๋ยวก็ก็เก็บได้เรื่อยๆครับผมสำหรับตัวของกองทุนหุ้นไทยวิสปริงเราก็อยู่ที่เออแล้วแต่จะเลือกสรรเลยครับผมถ้าเกิดจะเออเราก็มีธีมตั้งแต่แบบปันผลนะหุ้นใหญ่ passive นะฮะหรือว่าตัวของหุ้น ทั่วไปหุ้นขนาดเล็กก็มีครบทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ถ้าจะเอา safe safe ครับแต่ก็นัดก็อาจจะแนะนำเป็นอย่าง ตัวของ Eastspring Set ห้าสิบมันก็จะเป็น Passive ลงทุนตาม Set ห้าสิบนะครับหรือ Eastspring Jumbo ยี่สิบห้านะครับก็จะเป็นหุ้นใหญ่ยี่สิบห้าตัวนะฮะก็เอาเน้นๆไปเลยฝรั่งเข้ามันต้องเข้ายี่สิบห้าอยู่แล้วนะฮะมันต้องเข้าตัว Jumbo Jumbo อยู่แล้วก็ Jumbo ยี่สิบห้านะครับกองทุนวายุภักษ์จะซื้อเนี่ยเขาคงไม่ซื้อหุ้น Mid Small Cap ใช่ไหมฮะเขาก็จะเน้นเขาคงเน้นไปที่หุ้นใหญ่เป็นหลักนะครับผมก็น่าจะเป็นตัวใหญ่ที่เข้าไปซื้อได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นตัว Eastspring Dividend นะครับ ดี ไอ วี นะครับก็จะเป็นตัวที่หุ้นเน้นปันผลนะครับซึ่งมันก็จะเอียงไปทางหุ้นขนาดใหญ่ที่ปันผลดีๆพวกนี้ก็เป็นตัวที่เราแนะนำว่าต้องต้องมีไว้ในพอร์ตบ้างนะฮะสำหรับตัวหุ้นไทยนะครับผมก็ Eastspring เราไม่ได้เชียร์หุ้นไทยมาเป็นปีแล้วฮะก็ เดือนนี้จะเป็นเดือนแรกในรอบปีฮะที่เรากลับมาให้เชียร์ให้เริ่มทยอยสะสมได้แล้วนะครับก็ สุดท้ายนะฮะวันนี้ก็จริงๆแล้วเล่าไปหมดแล้วแหละฮะก็จะเป็นตัวของ เอ ดี พี ครับที่เป็นตัวของแรงงานนะฮะตำแหน่งงานสหรัฐที่ออกมาน้อยสุดนะตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็ต่ำคาดด้วยตลาดคาดไว้เป็นแสนเลยออกมาจริง เก้าหมื่น นะครับผมก็เอ่ออันนี้ก็เป็นภาพที่นะครับบ่งบอกว่าตัวของสหรัฐเนี่ยภาคแรงงานมันก็ชะลอตัวลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นแล้วก็จริงๆแล้วไม่ต้องดูก็ได้ฮะ Non Farm Payroll พรุ่งนี้นะครับมันก็คงออกมาชะลอแหละฮะก็พอชะลอปั๊บคำถามถัดไปที่นักลงทุนจะไปตามดูก็คือเอ๊ะแล้วสัปดาห์หน้าหน้าหน้านะฮะที่เป็นประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยไหมล่ะแล้วจะลดเท่าไหร่ตอนนี้ตลาดคิดว่า ยี่สิบห้า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาแน่แต่ว่าต้องไปดูว่าจะเยอะกว่านั้นไหมนะครับนี่ก็จะเป็นภาพที่ตัวของ ตลาดต้องไปดูกันนะครับอย่างไรก็ตามก็ Eastspring เราก็มองว่า สหรัฐอย่าไปเล่นมันเลยครับมันก็ มีไว้ในพอร์ตติดไว้นะติดติดไว้ในพอร์ตแค่นั้นเองแต่ว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านะฮะก็อาจจะไปลงทุนหุ้นโลกครับอย่าง Eastspring จี คิว จี พวกนี้ให้มัน safe safe Eastspring G Core นะกลางๆดีกว่านะสหรัฐก็อาจจะมีติดพอร์ตไว้นะฮะไม่ต้องเยอะมากนะสมมติตั้งแต่ต้นปีเราอาจจะแบบอัดมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นสหรัฐเพราะว่า ก็แนวโน้มดีจริงนะแต่ตอนนี้ก็อาจจะลดลงมาเหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็พอแล้วครับแล้วก็คงไว้เป็นตัวที่มันพอร์ต balance หน่อยเช่น ยู เอส Blue Chip อะไรพวกนี้ก็ติดไว้ได้พอร์ตนะแล้วก็เอาน้ำหนักไปลงตัวที่มีแนวโน้มที่เรายังดีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง India Healthcare นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าต้องติดพอร์ตไว้ด้วยสำหรับจีนฮ่องกงนะฮะ ของเราก็เป็น อี เอส ซี โอ เอฟ นะครับไทยเราอาจจะลง Jumbo ยี่สิบห้าก็ได้ เอ่อ อี เอส Dividend ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวอินโดนะครับก็เป็นตัวที่หยอดๆไว้นะครับผมแล้วก็จะเป็นคำแนะนำพอร์ตการลงทุนของเราในช่วงนี้นะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนสำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ